ก็ขอสวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับกับผมอีกเช่นเคยครับช่อง Trang Channel นะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีของค่าย เอ เอส วันทูคอลนะครับ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด เจ็ด ตัว เจ็ดรหัสนะครับแต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับ ก็ช่วยกดถูกใจกดกระดิ่งกด subscribe และกดติดตามกันด้วยนะครับ และทุกครั้งนะครับก่อนที่จะกดสมัครทุกครั้งนะครับก็ไม่ควรมีเงินติดค้างไว้ในซิมนะครับเพื่อการ หักเงินย้อนหลังนะครับและหากพร้อมแล้วครับไปรับชมเน็ต เอ เอส ตัวที่ หนึ่ง กันเลยนะครับ เน็ต เอ เอส ตัวที่ หนึ่ง กดดอกจัน ห้าห้าศูนย์ ดอกจัน สามหนึ่งสี่ สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็วสองกิกระยะการใช้งานนาน สามสิบ วันนะครับ เน็ตตัวที่สองนะครับ เน็ตตัวที่สองกดดอกจัน ห้าห้าศูนย์ ดอกจัน สามหนึ่งศูนย์ สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็วหนึ่งกิกระยะการใช้งานนานหนึ่งวันนะครับ เน็ตตัวที่สามนะครับ เน็ตตัวที่สามกดดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เจ็ดศูนย์สามเจ็ด สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็วสี่กิกระยะการใช้งานนานถึง สามสิบ วันนะครับ เน็ตตัวที่สี่นะครับ เน็ตตัวที่สี่กดดอกจัน ห้าห้าศูนย์ ดอกจัน สามสามห้าหนึ่ง สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็ว สามร้อยแปดสิบสี่ เค บี นะครับ ก็เน็ต ไม่อั้นไม่ลด speed นะครับ ระยะการใช้งานก็นานหนึ่งวันนะครับ เน็ตตัวที่ห้านะครับ เน็ตตัวที่ห้ากดดอกจัน ห้าห้าศูนย์ ดอกจัน สามสามห้าศูนย์ สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็ว สามร้อยแปดสิบสี่ เค บี ระยะการใช้งานนานหนึ่งชั่วโมงนะครับ เน็ตตัวที่หกนะครับ เน็ตตัวที่หกกดดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เจ็ดศูนย์สองสอง สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็วหนึ่งกิกระยะการใช้งานนานถึง สามสิบ วันนะครับ เน็ตตัวที่เจ็ดตัวสุดท้ายครับ เน็ตตัวที่เจ็ดกดดอกจัน เจ็ดแปดแปด ดอกจัน สี่สองศูนย์เก้า สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็วสี่กิกระยะการใช้งานนาน สามสิบ วันนะครับ ก็ครบไปทั้งเจ็ดตัวเจ็ดรหัสแล้วนะครับ ก็ลองกดสมัครกันให้ครบทุกตัวทุกรหัสนะครับ เผื่อจะมีตัวใดตัวหนึ่งที่สามารถใช้งานได้นะครับ ส่วนใครกดได้ก็ยินดีด้วยครับ ส่วนคนที่กดไม่ได้ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ